แกะอันนี้น่าจะโอเดนย่า 3 แพ็คที่เหลือนะ เดี๋ยวเอาไงดี ไปไวเลยแล้วกัน ไปไวเลย ซูมเลย <coughs> พยายามให้ไวนะครับ แต่มันต้องแกะทุกซองอยู่ดีนะ เพราะว่า SR มันมีโอกาสออกพร้อมกับการ์ด R เนี่ยดิ <coughs> ไม่รู้ เดี๋ยวดูเวลาก่อนแล้วกัน มันจะแกะกันได้กี่ห่อ <coughs> ต้องเรียงออกมาเลย ให้ไว โอ้โห ที่โดนประตูหนีบมือ โอ้โห เลือดเลย นี่แอบเลือดนิดหน่อย น้อย ไม่เป็นไร <coughs> อยากแกะโดเรมอน เดี๋ยวแกะอันนี้ให้หมดเลย อันนี้ไปได้พวกเศษๆมาตามเชลฟ์อีกนิดหน่อย เยอะเหมือนกันอะ 10 เกือบครบอะ 11 จากอย่างละ 5 4 อะไรพวกนี้เอามาเนี้ยประมาณ15ห่อ เอ้ย 19ดิ ก็ประมาณ 20แหละ 20ห่อ เดี๋ยวลองดูว่า 20ห่อเศษๆจะได้อะไร เดี๋ยวจะถ่ายคลิปหนึ่ง ไม่เรียงเลยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นไม่ได้สั่ง เป็นล็อต 05 05 07 <coughs> ไม่ได้สั่งออนไลน์นะอันนี้หยิบมาจากเขาวางเอาไว้ตรงมุมห้องอยู่ 3 แพ็คก็เลยจัดซะเลย <coughs> โอ้ยเจ็บตรงนี้ <coughs> อันนี้เร็วๆได้ เพราะมันฉีกง่าย ถ้าเป็นพวกโดเรมอนนี่จะฉีกยากหน่อยกากบาท อันนี้มันพรวดพลาด พรวดพลาดได้เลย โอ้ยเลือดออกเลย นิดนึง มุม <coughs> อันนี้น่าจะแสบ นี่ต้องโดนพวกทิงเจอ โอ้โห แปะซะ โอ้ยเจ็บเจ็บ โดนสกอตเทป <coughs> เด้ง เอ็น ดูดิจะได้ใบดีๆไหม N เอ็น เฮ้ย โอ้โห เหนียวติด อ้าว ได้ทรังอันนี้ก็ยังหายากพอหา จะออกน้อยอยู่ <coughs> ว้าว มาแล้ว น่าจะเป็น RR ไข่ปลา RR ไข่ปลา RR เบอร์ 50 รูปหมู่ อ้าว มากระทรังอันนี้ แสดงว่าจะออกเยอะ RR ไปแล้ว ว้า ไม่ได้เลยดีๆเลย ใส่ได้เลิกซื้อ โอลิงย่าไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ ไปโดเรมอนหน่อยดีกว่า เราอยากรู้ว่าโดเรมอนออกง่ายหรือเปล่า ได้ SR ไปใบหนึ่งแล้ว <coughs> เปิดแพ็คแรกได้เลย อาจจะง่ายกว่า SR ของดราก้อนบอลน่ะ สุดๆ ดราก้อนบอลนี่สุดยาก SR ยังยาก SSR จะไปเหลือหรือ ไปกันใหญ่ แล้วแต่ดวงจริง <coughs> นี่ได้ คาลิฟา มาแพ็คสองเลยครับ ไวๆ ไวๆ ได้โอลิงย่า หลบไปก่อน <coughs> ค่อยไปแพ็คทีหลัง แกะก่อน นกกระแตแต้แวบ โอ้โห บินผ่านบ้านร้องลั่นเลย ได้แกะกันแบบมันดุเดือด อันนี้ยังโดนแบนอยู่ในกลุ่ม โพสต์อะไรไม่ได้ 2 วัน สรุปก็ยังไม่รู้ว่าทำไมโดนแบน ก็เลยสงสัยไม่โพสต์แล้ว ขี้เกียจโพสต์แล้วมันแบน คงจะแชร์ไม่ได้ ต้องให้แบบ YouTube อย่างเดียว มันเอาไฟล์ลงเฟซได้ปะวะ เออ น่าจะได้นะ เดี๋ยวสงสัยต้องไปโพสต์ลงเฟซโดยการไม่แชร์ น่าจะดีกว่า เหมือนกับแบบโพสต์ลงเฟซเลยอะ โพสต์ในกลุ่มด้วย เออ น่าจะได้ เดี๋ยวลอง <coughs> เดี๋ยวขอวันสักวัน วันเสาร์กันชัวร์ๆ ให้กลับไปโพสต์ได้ เดี๋ยวจะลองอีกที จะแบนอะไรกันนักกันหนา <coughs> สี่ซอง โอเค นักรบก็มีบาดแผล บาดแผลเราเยอะ มันไม่ได้ มันได้ยากอะ ได้ยากกว่าเซย่า จมหกอีก มหาศาล เซย่านี่แบบไม่ได้ตั้งใจก็ SR อะไรอย่างเงี้ย คือเซย่านี่รู้สึกจะซื้อแพ็คแรกให้ได้ SR เลยอะ อันเดบารันผมจำได้ เป็นดาวดาวอ่ะ แบบฮะ เออ ไม่มีกำลังใจ ไอ้นี่แบบ โอ้โห ซื้อ 5 แพ็คได้มาอัน <coughs> อะไรที่ซื้อต่างหากอะไรเงี้ย เออ ได้เลย เก็บไปแกะสักแพ็คดูความยาวก่อน ให้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่เว้ย มันเร็ว 7 นาทีเอง ได้ งั้นเดี๋ยวแกะให้หมดเลย 3 แพ็ค เดี๋ยวจะไปให้เด็กพิการละ มันเยอะ เต็มบ้านนะฮะ โอเค ครบแล้ว มา ลุยกันเลย <coughs> N ไปอย่างว่อง ว้าย อีกแล้ว ไข่ปลา โอ้โห ฟรีเซอร์ อ๋อ ได้ไอ้นี่มาอย่างดีแคปป้า <coughs> โอ้โห RR หมดเลย RR 3อ๋อ ไม่เกี่ยวดิ อันนี้ไม่ใช่แพ็ค แต่ไอ้ล็อตที่สั่งมารู้สึกได้แต่ RR ได้แต่ R กับ RR มั้ง ไม่ไหว เลิก <laughs> มันยากไป ไอ้คนได้ก็ได้โคตรเยอะ กระจายของไม่น่าจะดีหรือเปล่า สู้ตอนเซย่าไม่ได้นะ หน่อย หมดแล้ว เอ็นล้วน แพ็คเอ็นล้วน <coughs> ได้เบรกดราก้อนบอลแต่เพียงเท่านี้ ไม่ไหว ถ้าไม่ได้ SR เอ้ย จะเลิกอะ เหลืออีกแพ็คนึงจะได้ไหมเนี่ย เอ็นล้วน <coughs> ดูฮะ จบไปอีกหนึ่งแพ็คสุดท้ายแล้วมา เลิก เดี๋ยวไปแกะโดเรมอนดีกว่า โดเรมอน ลุ้นง่ายกว่าเยอะ แต่ราคามันก็จะ <laughs> ราคาไม่แพง SR ใบละ200มั้ง แต่มันมี10แบบ ใครไม่อยากลุ้นก็ ไป F เอาก็ได้นะ การ์ดเนี่ยตอนนี้ราคาตก ตกยิ่งกับตลาดหุ้น ตลาดหุ้นน่าจะขึ้นแล้วนะ พิธาไม่ได้อะ <coughs> นี่อยู่ในประเทศนี้ไปก่อน กฎกติกาบิดเบี้ยว แต่ว่า ต้องรอดูต่อว่ามันจะไปกันยังไงต่อ <coughs> สลับขั้วย้ายข้างหรือเปล่า <coughs> หรือว่าจะเกาะกันไปเหนียวแน่น เกาะกันไปเป็นฝ่ายค้าน <coughs> ถ้าไปเป็นฝ่ายค้านก็อาจจะโดนยุบ จากนักวิเคราะห์ทั้งหลายแหละ <coughs> เล่นเกมยุบพรรค ต้องให้มวลชนนะจัดการ แต่ต้องยื่นข้อเรียกร้องเขายังไม่ยื่นข้อเรียกร้องอะไร แค่มาแสดงออกเฉยๆว่าไม่พอใจแค่นั้น <coughs> มันก็แค่นั้นไง พวกนี้จัดการ ฝูงชนจนเชี่ยวชาญแล้ว ก็เลยไม่กลัว <coughs> มันรอเข้าเงื่อนไขอย่างเดียวเลยพวกนี้ แย่จริงๆ จัดการสวก่อนนะ อันดับแรก ธุรกิจสว ยังคนก็ยังไปใช้ตลาดเสรีอยู่ดี เสรีสุวรรณพานนท์นะรวย <coughs> ต้องแบบ แม่คงแม่ค้าเลิก คนไปสร้างตลาดแข่งได้ไหม ให้มันเจ๊งไปเลย <coughs> ต้องยัดกลับไปอีก มา โอเคยังเร็วกว่าแกะไอ้ โดเรมอนเยอะเลย โดเรมอนนั้นแกะยาก แกะดีๆถึงซองแตกเลยทีเดียว โอ้โห <coughs> มา แพ็คสุดท้าย ขอดีๆหน่อยเถอะ ชิงสองกออกมาแล้ว บอกว่ามันเป็นเหมือนเส้นไหม โอ้ โอ้โอ้อาอาอา อาซ้ำด้วย โอ้ได้เบอร์นี้ ได้ไวส์ โอ้โหใบแรกก็ ซ้ำเลยจบ มันได้การ์ดดีๆยาก ยากไป <laughs> งั้นเถอะ คงจะพอแต่เพียงเท่านี้ <coughs> ไปรอนู่นนะ SSR 04 จากไอ้สมุดเก็บอย่างเดียวนะ พอไปโดเรมอนแทนดีกว่า โดราเอมอน แกะดูว่าเผื่อมี SSR โผล่มา หวังได้ยากมาก ลมๆแรงๆเลย เฮ้ย อึ๊บ ใบนี้มันก็ไม่ค่อยออกเลยนะ <coughs> แต่ผมขายไปใบละ 2 บาท 5 บาทนะ ขายได้ก็ขายอะ ไม่เก็บ มันเยอะ ซ้ำเกิน <coughs> ซองสุดท้าย <coughs> เอ็นล้วน โอ้ จบข่าวสรุป 3 แพ็คจากสาขาแถวบ้านนะ ได้ RR มา 2 ใบนะ แล้วก็ R 1 ใบ นี่คือ R นี่คือ RR ไข่ปลา